เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเราอยู่ที่บ้านกันนะคะ คือวันนี้อากาศเอิ่ม ก็เย็นๆร้อนๆนะคะเนี่ยดูบรรยากาศภายนอกนะคะเนี่ย เราอยู่ที่บ้านกันเพราะเขาบอกให้อยู่บ้านนะคะโควิดกำลังระบาด
ใจเย็น
ข้างบนค่ะข้างบน อุ้ย วันนี้เราจะมาเรียกแมวมาเล่นกันนะคะ
เซบาสเตียนนี่
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามากลับกล้องไปถ่ายตากล้องด้วยนะคะ เอ้ย นี่นะคะดอกไม้แสนสวย ดอกเข็มนะคะ
ๆค่ะ
นี่ลานหน้าบ้านเราอากาศดีมากเลยนะตอนนี้
<laughs> ทำไมช่วงนี้ไม่มีด้วงด้วงกวางในหน้าบ้านนะไม่ยมเลย
หน้าร้อนนะลูก
ต้นคูณกำลังออกดอกเลยค่ะ
ฮะ
เหลืองเลยไหมคะ
เหมียว
โคน
เออนะให้มันต่อต่อขาแม่ไปเถอะ มันไม่ได้ทำอะไรแม่หรอกมันไม่กัดหรอก
กรงไก่นะคงนะคะ เราจะมาเรียกแมวมาเล่นกัน
นะคะ
ไปกันค่ะ
มาตากล้องต่อ
อ้าว
เออสงสารแม่
เมียว
แม่อยู่ไหนอะ
กับพี่ยมอ่ะ
เมียวเมียว
ถ่ายจับให้มันดีๆสิลูกถ่ายเวลาไปดูมันจะได้ไม่เวียนหัว
เมียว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  เฮ้ยแมว เฮ้ยแมว
โอ้โหเป็นแมวปีศาจ
นั่นไงใช่ปะวะ เหมียวเหมียว
มาเร็ว
นี่นะคะแมว เมียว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 
เห็นไหมแม่มันฉลาดมาก แต่บางคำ แต่บางคำมันก็โง่นะ
น่ารักไหมคะ
ลองหนีบลองหนีบตัวมันดิ
เรียกพีชณประตูแต่เช้า
เมื่อคืนนี้มันก็มาคุยประตูเหมือนกัน
ใช่
เหมียว
บรรยากาศหน้าบ้านอย่างดีเลย
ถือหน่อย
มาตากล้องเหรอ
แกมานั่งสูดอากาศหน้าบ้านเลยแต่อ้วน
อุ้ย แมวเหยียบเท้าอะค่ะ
ดูมันนอนดิค่ะทุกคน เหมียว
แต่อ้วน พี่เชษ มานั่งหน้าบ้านบรรยากาศอย่างดี
เราไปนั่งหน้าบ้านกันดีกว่านะคะเมียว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 
ปอยสีเทศสีชมพูออกดอก สีม่วงก็ออกดอก
ไม่กล้าไปกลัวโดนตีเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ย เมียวเมียวเมียว อะไรอ่ะอะไรแข็งๆเนี่ยที่ถือมา ไม่ยอมมามันกลัว
ไปเราไปดูกัน
เดี๋ยวชาเย็นไม่ให้ก่อน เดี๋ยวให้ให้ตาให้ตาโกน
เรามาเล่นแมวกันนะคะ
นี่นะฮะ อืม แมวเป้าเฮ้ย <coughs> แมวบ้าน ของเฮา นี่น่าเกลียดสุดๆ